อ้าวครับตอนนี้ลุงศักดิ์ กำลังให้รถไถมาปรับหน้าดิน อยู่ด้านโน้นเนาะ กองใหญ่มาก นี่ครับกำลังจะย้ายช้าง ครับเพิ่นจะ ดันเอาขี้ช้างออกไป โอ้ยเอามาใส่หน้าก็สีงามเนาะไม่รู้คน หลายโพดขี้ช้าง คนจะเอารถไถมาดันขี้ช้างครับ เอาจะ กวาดขี้ช้าง ออกไปครับเพราะว่า หลายวันเข้าหลายวันเข้าหลายเดือนเข้าเนี่ยครับมันการสีสะสมหลายๆเนาะ
ตกลักทำไมบัตรแถวนี้
ฮะ
ทำไมบัตรแถวนี้
ไอ้หมอ คือพอ คือต้องบ้านต้องบอกคือเดี๋ยวเราบุญว่าใส่หลัง คือกล้วยคือชื่อเหรอ แล้วก็ไม่ใส่ไอ้อันดอนไม่ว่านี่เยอะ ไอ้ตัวใส่ได้เลย
จำได้เลย
ไม่ตัวใส่นี่เหรอบ่
จนแล้วแต่ตัวมันจะฟังมัน
จะบึ้
ไอ้ทำงานนะผม
ยื้อเราโว้ที่
มารอที่ไม่
ที่พ่อผู้ชมเลยนะ กูไปก่อนเด้อแก้ว กูเปิดทำมันกลางเลยวะแก้ว แต่กูเบิ้งเนาะกูก็ยืนเบิ้งอย่างกูอ่ะ ไม่รู้ตาหนัก ไอ้ผมมายืนดูผมก็ยืนดูแล้ว
ทำอะไรไม่ได้หรอก
จ้างตรงนี้ทำอะไรไม่ได้หรอกมีแต่เจ้าของทำคนเดียว
คนอื่นเข้าไม่ได้ป่ะ
ไม่ผมก็ไม่เคยช่วยแกผมก็นั่งดูแกเฉยๆเราให้นั่งให้กำลังใจแก
อ๋อมานั่งดูเฉยๆกำลังจะแก
จริงๆนะ
เออ
ยังไงผมก็วิ่งเข้าคอกมันดิ
เออ ตรงนี้บอกผมก็เล็งตรงนี้ไว้อยู่
เข้าร้าน
<laughs> ถ้าหลุดผมก็เล็งตรงนี้ไว้อยู่มันเข้าได้ไหมเนี่ย
ลิงไหม เอ้าก็มีร้านค้าแต่วิ่งบ่มีลูกสาวผมวิ่งบ่
เออ
ตาย
นะผมก็อยู่ตรงนี้นะฮะเกิด อะไรยังไงเอาไม่อยู่ผมก็จะวิ่งเข้านี่แหละ
ตัวนี้มีแรงจับก็ได้คนเดียวมันจับ
เอาข้อนี้เขาไปทำอะไรครับข้อนี้
เข้านี้ลงเป็นบางทีก็รักษาพวกขาแผลมั่งอะไรมั่ง
อ๋อให้เขายืน
ช้างมั่ง
เวลาเขาคือช้างส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเวลาเขาไม่สบายเขา
อ้าว
จะนอนใช่ไหม
เข้าโรงไม่ได้เข้าจะโรงเข้าไปฝึกมั่งอะไรมั่งวะ
อ๋อเอามาฝึก
จะมองที่หน้าไหน จะ คอยระวังเอาหน่อย ตัวยาวอยู่
ลุงศักดิ์กำลังจะย้ายช้างนะครับตอนนี้
ลากโซ่ไปเลย
ชบาแก้ว
ตัวที่เราโซ่นะ ก็ประกอบเอา แต่ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยได้เอาออก
ดูอยู่อ่ะ ไม่มีอยู่ติดขาสักติดโซ่สักลายเลยอ่ะ จริงๆนะจริงเลย
พอปิดก่อน ไปออกไป
ฮะเอาเด้อ เอาหันใจเด้อ นั่นน่ะเป็นไรนะ
เอาอยู่นี่ไม่เป็นไรนะโอเค
มา มาเด้อ
เข้าไป
มา มาเว้ย มาเลยลูกเว้ย มาดิ ไอ้ตัวนั้นเป็นรถไถอะไร ตัวมึงเลย มา มา มาเร็ว
เอาให้สวยเล็กเอาให้สวย รอยคนขับรถ
อืม
นั่งเล่นไปเรื่อยแล้วครับผม ว่างๆก็นั่งดูรถไถ นั่งดูดีแล้วจะให้แต่ขับใช่ปะ ขับแล้วเหนื่อย มันรถผมไม่ซ่อมเลยผมยังไม่ซ่อมไว้ซ่อมเวลาตอนไปนา
อ๋อตอนทำนาค่อยซ่อม พอซ่อมมาก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว
ครับ มีเวลาด้วยนะ ทำสวยเลยช่างทำสวยเลย ไม่ต้องบอกเขาเองไปขับเอง ก็บอกเขาให้ขับเองเลย เอา
เป็นตาญาติคือเหลี่ยมเถอะ อ๋อ หอกนะฮะ เอาไว้ล่าสัตว์ป่าเนี่ย สมัยก่อนเนาะคนโบราณตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ชอบถือไว้
ถือไปอย่างนั้นแหละถือเกรงช้างเขาเกรงใจเรามั่ง
เหมือนช้างเกรงใจปะ
ใช่เวลาเขามาจริงเราก็ไม่เอาไม่อยู่เราวิ่งเหมือนกันแหละ
อืม
ไอ้คนขับรถไถในบ้านทุกคนนะพูดจริงไหม
อืม
ถ้าเกิดว่ายอหน่อยนึงเนี่ยแม่ <laughs> ได้ ผมเคยเป็นนะมั้ง โอ้ตัวใหม่นะรถ นี่ตัวใหม่รถประกอบนอกแล้วเนี่ยเห็นดูตัวนี้
อืม อันนี้รุ่นใหม่ประกอบนอกวะเนี่ย
เห็นป่ะเกียร์มันไปอยู่ข้างนะธรรมดามันจะเป็นเกียร์อยู่กลางไง
อืม อันนี้คันนี้กี่แรงเนี่ย
มันเดี๋ยว
45แรง
ใหญ่กว่าอีก น่าจะเป็น50-60แรงมั้ง
60แรงมั้ง
ของผมมันเล็กกว่านี้เดี๋ยวผม45แรง
อ๋อ
ผมใช้ไถแต่หวานข้าว
ไอ้ตัวนี้มัน40แรงหมด
50
เอาสิ ไม่เกิน40
ไม่ใช่24
ห้อง
ต่อ
ห้องอะไร แต่ห้องเป็นบอก
ไม่ใช่ต่อบ่เฮ้ย นั่นน่ะ
ฮะ
ใช่ต่อบ่
ที่ไหนอะ
นั่นดิเห็นแมงเต็มอ่ะ
อ้าว
มีต่อด้วยครับมีตัวต่อด้วยครับ
มีรังต่ ตรงนั้นบ่มาทำรังตรงกองมูลช้างดีบ่
ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นไงไม่รู้แม่มันไม่รู้ ใครบอกตนา
ผมวิ่งก่อนนะเนี่ย ตัวต่อนะฮะ ไขออกมารังต่อตรงนั้นบ่เนี่ย
ไอ้ตัวฟังอีกแล้วได้ป่ะ
ไอ้ตัวนี้ครับเนี่ย
รู้
ไปครับ วันนี้มาเบิ่งกับมาเบิ่งโอ้โห
เอารถเขาเห็นงาน เอารถเขาเห็นงานมึงอย่าไปแย่งรถคนงานมึงไปจ้างรถมาทำไมวะเนี่ย มึงจ้างรถมาทำไม
ฟังตัวร้อยเหรอ
แม่บ้านควานช้างจะได้อย่างนี้ทุกคนหน่อยสิเด้อ ใจบ่กล้าอย่ามาเป็นเมียเจ้าของสร้างเด้อ
เพราะคันใจบ่กล้าบ่ต้องมาเป็นเมียเจ้าของช้างบ่ โอ้
สกปรกกับสกปรกที่ได้ใส่เสียเมียเขาว่า
เอานะ
พูดว่าไง มันนี่แหละป่ะ
ก็เรียกไปแล้วนะ
อ่ะแม่พลอยทองนะฮะมาขอรัก
เอาว่าไง
มาเร็ว
เออ
ไม่ต้องหา มานี่เดี๋ยวเอาให้ เร็ว มาวะ เอา อะไร เมื่อกี้ก็อยากเข้า แล้วตอนนี้ก็ไม่อยากมา
โอ้ดมรอยรถดมรอยรถ
ฮะ
ดมรอยรถอยู่
หัวเราะ
มาเร็ว
รอยรถไถ
ไปใส่
มันดมรอยรถไถอยู่
เข้าบ้าน มาคนเดียวก็ไม่ได้ต้องมารับ มา เดิน
เดินยากไง
มาเร็วๆ นู่นไปนู่นเดี๋ยวไปหายามาให้กิน ไม่กินอ้อยก็เดี๋ยวไปหาต้นไม้มาให้มาเร็ว เอาแต่ยากไหน มา เร็ว
เอาว่าไง
มาเร็ว
เออ
มา
เออ เออ เออ
มาเร็ว
ฮะ แน่เจ้าก็ไม่
มาอะไรมา
มา งาเขาต้องใส่ไว้อย่างนี้นะครับ ถ้างั้นเขาจะเล่นกลงามันจะหลุด
อืม
เขาจะหลุดออกแล้วทีนี้เรา ผสมมาก็ลำบากเลยคอยผสม ได้ไม่รู้ว่ายังไง
เดินไปเอากล้วยไหมจะกินกล้วยดูตามองแต่กล้วยนี่เอากล้วยมาให้นะ ไม่ขายก็ไม่ขายหรอกลูกสาวหิวก็ต้องให้กิน
นะ
ขายก็ไม่ต้องขายหรอกลูกสาวหิวก็ต้องให้กินนะเดี๋ยวพ่อเอาให้ เอา
อย่างนั้นเขาจะนิ่ง โอ้
นอนอยู่เลยโอ้
เขาอยากเจ้าได้นอนเด้เขาก็โทรหา
เดี๋ยวผมไม่ได้รับที่นอน
แต่ก่อนไม่กล้านะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ กล้าจูงเองเอาออกเองได้ ไม่เป็นไร
เชือกแม่พลอยนี่ใช่ไหมแม่แพรวนี่ใช่ไหม
ครับ ครับ ไม่คลอยกลีแต่ก่อนนู่นเขาจับตัวนู่นด้วยตัวนู้น ทีนี้ตั้งแต่ตกมันมาไม่กล้า
อืม
แต่กล้าตัวนี้กับไอ้จักรี
อืม
แต่ก่อนก็ไม่กล้าหรอกเลยกล้าพอ กล้าจูงไปนู่นไปนี่ได้ ไม่เป็นไรคือว่าสบาย จูงไปสบายเลย
ครับ
ไม่ต้องกังวล เราก็ไม่ต้องกังวลด้วยเพราะว่าเขาไม่ทำอะไรอยู่แล้ว เขาจะไปหากินอย่างเดียวทั้งเชือกนี้
ครับ
เวลามีอะไรพวกนี้จะดื้อกินอย่างเดียวไม่สน
อืม อืม
นี่ ควานเยอะเหมือนกันนะใครอยากขี่ขี่แต่ก่อน เดี๋ยวนี้ผมให้ขี่ ตั้งแต่ผมผสมพันธุ์มาผมให้ขี่
อืมเขาท้องอยู่
ผมกลัวหลุดครับผมกลัวหลุดมามันลำบาก
อืม
ลำบากยังไงกว่าจะผสมได้กว่าจะไปทับได้
อืม อืม
ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เงินหมื่นไม่ใช่เล่นๆนะ
อืม
นี่แบบนี้เป็นต้นเพราะว่า ดูแลดีมากเลยนะ ต้องดูแลให้ถึงด้วย
ครับ
ถ้าดูแลไม่ถึงนี่ไม่ได้นะ นั่น นู่นเขานู่นนะเขานู่นนะ
เมื่อกี้ทำอะไรครับเมื่อกี้ดัน
นั่นไอ้ที่ว่า ผมตั้งแต่ผม โดนช้างทำมาใช่ไหม
อืม
เลยไม่มีใครไปเอาไอ้ที่ ขี้เอามูลช้างออกตรงนั้น หรือว่าขยะตรงนั้นออกที่ ปากแก้ว ไม่มีใครเข้าไม่มีใครกล้าเข้า
อืม
กลัว
อืม
ผมก็ ต้องให้อยู่นั้นทีนี้ไม่มีที่นอน ไม่มีที่นอนปุ๊บ ผมก็ต้องเอาออกมาผมพอออกได้ผมก็ออกมาเอาออกมาปุ๊บก็ให้รถเกรดออกก็ คือว่าโอเคต้องตากไว้ก่อน
อืม
ตากให้มันแห้งก่อน ยังไม่เข้าเวลานี้ต้องเอาเข้าเย็นๆให้เขาถูต้นไม้นั้นเรียบร้อย
อืม ครับ
ก่อน ให้เขาถูก่อนนะต้องทำให้สะอาดก่อน
อืม
ถูต้นไม้ให้มันขึ้น ดำๆหน่อยนะขึ้นขาวอยู่
อืม
แต่อีกถ้าผมหายเมื่อไหร่ผมจะเอาไปลงน้ำเล่นน้
ครับ
ำเดี๋ยว ประมาณวันที่ ไม่แน่อาจ45เนี่ย
วัดช้างไทย
ไม่ใช่เลยช้างไทยไปแล้วผมจะเอาออกไปให้มันเล่นน้ำหน่อย
อ๋อครับ
จะให้เล่นน้ำหน่อย
ครับ
สักวันไอ ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ชั่วโมงกว่าๆให้เขาเล่นจนว่า เขาสนุกแล้วทีนี้เอาขึ้นมา ถ้างั้นไม่ได้ให้เขาเล่นมั่งเขาเดินออกกำลังกายมั่ง ให้ผม ถ้าเป็นไปได้นะถ้าไอสภาพร่างกายไปได้นะผมจะทำเดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูผมขี่ได้
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายตอนนี้
ตอนเรานี่ร่างกายยังไม่พร้อมเท่าไหร่
อืม
ยังขาอยู่ยังเจ็บขาอยู่
ครับ
เพราะว่ายังไม่พร้อม ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยผมขี่ได้ขี่ปุ๊บทีนี้คนมันแทงใช่ไหม <laughs> แทงแผลกลัวมันอักเสบ
อืม
กลัวมันติดเชื้อ
อืม
แต่ทีนี้ก็ เอาออกไปผมก็ต้องขี่ไปนะผมจูงไปไม่ได้นะ
อืม
ต้องขี่ไป ผมขึ้นได้อยู่ช้างตัวนี้ ให้ผมขึ้นได้ ก็ทำให้ผมสูงอยู่ยกกาสูง ทีนี้ผมก็ไปปลูกไว้แล้วผมให้เขาลงเล่นน้ำเองเลย
อืม
ให้เล่นเองเลยผมไม่ลงไปด้วยหรอก เวลานั้นผมจะไล่ขึ้น ก็ทีนี้ก็ ให้ ขึ้นมาบนฝั่งผมก็ไล่เอาปุ๊บ ผมก็ ขึ้นคอก็ให้คนอื่นแกะโซ่ให้
ครับ อืม
แล้วขี่เข้าบ้านเลย
อ่ะสวย
แค่นั้นแหละ
เอา
เออ
บนสูงบน สูงบนสูงบน บนสูง
สูงสูง
แอคชั่นบนสูงเร็ว
สูงโอ้สวย
บนสูงแอคชั่น
เป็นการเดินแบบละวุ่นละเวียละวิ
สูงบน บนสูงดีๆแอคชั่นเร็ว แอคชั่นบนสูงบนสูงเร็วเอามือกวาดมา บนสูงแอคชั่นสูง
อย่าหาท
สูงบน
ควานช้างทำไม
สูงบน
ต้องร้องดังขนาดนั้นนะคะ
ปีบนสูงเร็วบนสูง action สูงบน
เป็นดัง
action เชิดสูง
เออหอมกันหอมกันลูก
สูงบนสูง action สูงบน
นี่นะ
บนสูงบน action ไว้ แล้วไปตัดผมออกด้วยเด้อ ยกสูง
ไม่ไม่
ยกสูงยกสูง
ไม่
สูงสูงยก
ยกสูง
ไม่
สูงจับด้วย
ไม่
ยกสูง ยกแล้วนะยกแล้วสูงยกยกสูงสูงสูงเอ็งอย่าไปทำงานนะคอเจาะหน้าเอ็งปล่อยตัวออกมาเลยเอ็งปล่อยตัวเอ็งนั่งนั่นแหละ
ดึงเชือกที่ตรงนั้นไว้ไม่เอา
นี่
สำหรับคลิปสนุกสนาน
ยกสูง
ดึงเชือก ไม่เอา
ควานครับนายทองคำนะครับเอาปลาแก้ว เข้าหลักนะครับ อยู่ข้างนอกมา2 วันแล้ว ไม่มีเซลแล้ว นี่ก็เอาปลาแก้วเข้าหลักนะครับตอนนี้กำลังแกะโซ่กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ ปลาแก้วนี้ ควานศักดิ์เขาได้คนเดียวนะครับผมเข้าใกล้ไม่ได้ ว่าเขา แบบเอาควานไปด้วยครับ ควานศักดิ์เอาไปตรงนู้นแล้วช้างก็อยู่นี่
เราไม่ได้ส่งทางช้างเด้อ
เดี๋ยวเรื่องช้าง
เพราะว่าความมี
เนี่ยตอนเย็นต้องหอบมาตรงนี้ให้กินหมดด้วยเดี๋ยวหอบมาปลูกเสร็จหอบให้ด้วยเด้อ เพราะว่า ยกใหม่ ใส่อย่างนั้นเลยใส่เลยใส่เลย เอาไว้รักนี่ก่อนผม
ปันหลังในดีกว่า
หลักไม้เลยหลักไม้เลยจ้า
นี่ก็
หลักไม้เลยจ้า
พี่ควานคอยดูแลนะครับเผื่อมีอะไร จะได้ช่วยๆกัน
ไปจ้าไป
อย่าเดินมาเดินมามันเสียไหมมันจะมองมา
คอยเตรียมความพร้อม
ยิงแสดงมาอย่ามาอย่ามามา มา มา มา
แต่ต้องเขาห่างๆแล้วก็พ่อศักดิ์เข้าได้คนเดียว
อยู่ตรงนี้เลยลูกไม่ต้องไปมันไม่ไปแล้วนะ
มามา
มาเร็วเทเดสใส่ผมมาเร็วนะ
มา มา
มันระแวงหลัง
มา มา มา
แล้วพ่อเขาไม่ชอบ
มา
มันเดินด้วย เรียกเอา
บอกเขาตัวเตี้ย เขาตัวเตี้ย
ช้างมันสูงแล้วเขาจะเตี้ย
มา
ใช่ เข้าหลังแล้ว
เอา
ความพร้อมที่จะ
นี่
กำลังเปิดโซ่ ว่าหลักแก้วนี้เพิ่งเอารถไถมาไถไปแล้ว มูลเขาเยอะ
เราทำตาม
เอา
มาใส่เลย
ก็ เราทำอะไรลำบากเพราะว่าเครื่องมันนิ่ม พออะไรเราก็จะทำอะไร เพราะว่าอ้วนทำอะไรลำบาก
ก็เรียกว่า อ่างนี่เก็บน้ำไม่อยู่ตัวนี้อ่างมันซึม อ่าง
ความจริงมันต้องอยู่เครื่องนี้
มันซึม อย่างเงี้ยแม่เดี๋ยว